มาแคมปิ้ง
อันยองสวัสดีค่ะ มาแคมปิ้งวันนี้จะพาไปปิกนิกกันอีกแล้วนะจ๊ะ ไปกับน้องดำคันนี้เลย ที่บ้านมีสองคันนะคะ น้องดำกับน้องขาว วันนี้ไปไกลสักนิดนึงก็เลยเอาน้องดำไป โอ้โห แค่ออกมาจากบ้านก็ต้องหลบรถก่อนเลยค่ะ หืม เดี๋ยวเราไปหาทางที่ไว้ปั่นจักรยานไปดีกว่า ทางนั้นจะสะดวกแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ อ่ะ ไปกันเลย ถึงแยกที่เราจะลงไปทางสำหรับปั่นจักรยานแล้วนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นทางเรียบลำคลองเล็กๆลงไปนะคะ ถือว่าเป็นทางที่ปลอดภัยมากๆเลย แต่เอ๊ะ นั่นอะไร เออ นั่นคือรถบรรทุกหรือเปล่า ต้องทำยังไงล่ะ จอดสิคะคุณ แล้วก็หลบจ้ะ เราไม่สามารถไปได้ ให้เขาไปก่อน ถอยถอยถอย
ไปดีกว่า
อ่ะ รถไปแล้วปลอดภัย แวะชมดอกไม้สักนิดนึง ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงปลายมีนา เข้าเดือนเมษา ดอกไม้ก็จะเริ่มผลิแล้วนะคะ เดือนหน้าเตรียมพบกับซากุระเลยจ้ะ อ่ะ ไปกันต่อ หนทางอีกยาวไกล ไปจ้ะ เมอี อ่ะ ปั่นมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าเห็นสะพานแดงๆอันนั้นก็คือทางที่จะมาถึงแม่น้ำฮันแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะปั่นเลียบแม่น้ำฮันไปเรื่อยๆนะคะ ไปถึงจุดหมายเลย สะพานแดงนี่สวยมาก ยิ่งกลางค่ำกลางคืนนะสวยมากๆเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆกับเขตมังวอนนั่นเองนะคะ ใครมาอยากมาปิกนิกแถวมังวอนตรงนี้นี่แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าได้เห็นวิวสะพานแดงสวยมากค่ะและฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ เป็นสถานที่เที่ยวแห่งใหม่เลย ใครชอบกาแฟมีสตาร์บัคชั้นสองด้วยนะ แล้วก็มีที่ให้ปั่นเรือถีบแบบเป็ดเรือถีบแบบเนี้ยด้วยนะคะ ด้านล่างก็มีร้านสะดวกซื้อ มีให้ต้มมาม่า ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นเรือรบนะคะ ที่เขาจะตั้งไว้ให้ชมกัน แล้วก็สามารถถ่ายรูปได้นะคะ ตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยค่ะนะคะ เขตมังวอนอย่าลืมมากันนะคะ อ่ะเราปั่นกันต่อดีกว่า ยังไม่ถึงไหนเลย ปั่นกันต่อให้ถึงจุดหมาย แต่ยังไม่บอกหรอกว่าจุดหมายวันนี้คืออะไร อ่ะ เดี๋ยวรอดูกันนะคะ ไปค่ะ ปั่นมาสักพัก เอ๊ะ เห็นอะไรดำๆ แวะจอดดูหน่อยแล้วกัน มันคืออะไร ไม่ใช่ขอนไม้นะทุกคน อันเนี้ยมันคือเป็ดจ้ะนะคะ อ่ะ เราขึ้นมาชั้นสอง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องข้ามไปตรงกลาง เพราะวันนี้เราจะไปเกาะกลางแม่น้ำฮันกันค่ะ เกาะไหนเดี๋ยวชมกันค่ะ ไปและแล้วเราก็ถึงค่ะ นี่เลยสถานที่แห่งนี้อยู่กลางแม่น้ำฮันเลยนะคะ ไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง จอดรถก่อน
ถึงแล้วค่ะทุกคนที่นี่คือที่ไหนที่นี่ก็คือสถานที่ถ่ายทำซีรีส์เรื่องหนึ่งไปดูดีกว่าว่าด้านในเป็นไงไปเลยค่ะ
นี่คือโซนด้านหน้านะคะ นึกออกหรือยังว่าเป็นสถานที่ถ่ายทำเรื่องอะไร นี่เลยเรื่อง start up ค่ะ ใครเคยดูละครเรื่องนี้บ้างคะ เป็นซีรีส์ดังของเกาหลีเลยนะคะ ที่นี่คือที่ไหน มันก็คือเกาะกลางแม่น้ำโนดึนไอซ์แลนด์หรือว่าโนดึนซอมนั่นเองนะคะ ที่แห่งนี้เป็นที่ที่เนรมิตแซนด์บ็อกซ์ในเรื่องเลยค่ะนะคะ เป็นที่หลักเลยนี่เลยค่ะ เป็นเกาะกลางแม่น้ำแบบนี้เลยนะคะ ตัวเอกของเรื่องเนี่ยก็มาทำธุรกิจกันในแซนด์บ็อกซ์นี่แหละค่ะ เดินไปเรื่อยๆ แต่ทำไมทำไมวันนี้มันเงียบเหงาจัง ยังไม่คุ้นใช่ไหมคะ อ่ะ พาไปดูอีกมุมดีกว่า จะได้อ๋อกัน มุมนี้คุ้นกันหรือยัง ถือว่าฉากนี้ใช้ถ่ายหลายฉากเลยนะคะ คุ้นๆกันไหม สแตนอันนี้ แต่ยาวๆเลย เรื่อง start up นี่ถ่ายหลายรอบเลย นี่ค่ะ โปสเตอร์ก็ถ่าย ถ้าคิดไม่ออกแล้วก็ดูอันนี้ดีกว่า
나 왜 이래? 뭐 죄 졌어? 축하합니다. 결국 해냈네.
덕분입니다.
เป็นไงบ้างคะกับเกาะโนดึนซอมแห่งนี้
เดินเที่ยวซะเหนื่อยเลย โอเค เรามาหาที่กินข้าวกันดีกว่าอ่ะตอนนี้ เราพกกับข้าวมาเรียบร้อยแล้วจ้ะนะคะ นี่กาแฟทำเอง ช่วงนี้ต้องทำอาหารกินเองจ้ะ เพราะว่าก่อนเข้าโรงพยาบาลเนาะ เขาจะไม่ให้กินอาหารอะไรที่มีไอโอดีนเราก็เลยเตรียมมาเองน่ารักไหม อันนี้เป็นปิ่นโตของแมคโดนัลล์มันจะคล้ายๆกับแฮมเบอร์เกอร์น่ารักมาก นี่ดูเหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลยน่ารักมาก กินข้าวกันค่ะ อ่ะดูกันเลยปิ่นโตของเราวันนี้แทนแทนอย่างแรกเลยก็คือชวบนี่ยำผลไม้นะคะ มีแอปเปิลส้ม ข้าวโพด น่ากินมาก รสชาตินี่ต้องบอกว่าอาจจะถูกปากแค่ผู้ป่วยอย่างเดียวนะ <laughs> คนป่วยอย่างเรากินแบบนี้ได้นะคะ และอันนี้อาหารมื้อหลักของเราแทนไก่ย่าง แล้วก็ผัดผักบุ้ง
อ่ะมาดูตอนทำก่อนก่อนดีกว่า อันนี้เป็นขั้นตอนการเตรียมก่อนจะไปปิกนิกนะคะ ง่ายมากเมนูนี้ไก่หมักไว้แล้วก็เอามาเข้า Air Fryer ได้ไก่ย่างแบบสุขภาพคือใส่แค่เกลือและน้ำตาลจ้ะ แต่ก็อร่อยนะคะ แล้วก็ผัดผักบุ้งก็ง่ายๆเลยค่ะ เราต้องไม่ใส่เกลือเยอะนะ <laughs> เดี๋ยวจะเค็ม ผัดไปผักบุ้งก็อร่อยค่ะ แค่นี้ก็ได้อาหารปิกนิกวันนี้แล้วจ้ะ
อือหือ มันขยับขยับขยับหน่อย โอเค นี่ไง สวยงาม ไปกินข้าวกันนะคะ
กินข้าวไปก็บ่นไปนะคะ ดูวิวชมวิวไปบ่นไป กินเสร็จเรียบร้อย อากาศวันนี้หนาวมากค่ะ หนาวเร็วมากเลยต้องรีบกลับบ้านนะคะ อ่าฝากช่องมาแคมปิ้งกันด้วยนะคะ ไว้คราวหน้าไปปิกนิกหรือว่าไปแคมปิ้งที่ไหนกันต่อ ติดตามครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ